สู้แล้ว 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 นี่ บ่เกี่ยวกะต่อก็เกี่ยวแล้วดิ
เหนียว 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 เหนียว
จับให้มันปัดให้เหนียว สู้กันแล้ว สู้กันแล้วตอนนี้ โอ้ สู้กันอย่างแรง ยังไกลเติบแล้วนี่ เนาะ ยังไกลเติบบ่ กะบ่เนาะ
บ่ไกลแล้วเนาะ
โมเบ็ดหนึ่งอันนั้นบ่ไกลไปได้ พี่ มันขึ้นมาเหนือพี่
แถวแคมนี่แหละ
มันก็บ่เฮ็ดบักหมาป่าเลยเนาะ มาเข้าพี่อีก
เอ้า เขาบ่รู้จัก เขาอยู่นี่ เขาบ่ได้โทรถามมัน เขาแท้ๆ
สู้ สู้ขนาด